อิจฉาไม่อิจฉา เอาละค่ะวันนี้พี่รุจมาร้องเพลงให้เราฟังเป็นไงกันบ้างอัปเดตนิดนึงว่าตอนนี้มีผลงานอะไรบ้างคะ
ครับ ครับตอนนี้ก็มีซิงเกิลใหม่นะครับตะกี้นี้ที่ร้องไปนะครับชื่อเพลงว่ารักเธอทุกลมหายใจนะครับก็
นี่ใหม่แล้วเหรอคะ
นี่ใหม่สุดแล้ว
น้องร้องได้กันหมดขนาดนี้แล้วนี่ใหม่แล้วเหรอ
ผมเชื่อว่าเขาร้องได้ตั้งแต่วันแรกแล้วถึงตอนนี้
โอ้โห สุดยอด
จริงจริงๆแล้วไม่ใช่นะครับจริงๆแล้วอาจจะเป็นเพราะว่า หลายๆคนที่ยังไม่เคยฟังเนี่ยคือเราอยากให้เขาได้ลองฟังดูก่อนนะครับเพราะว่าบางทีเราปล่อยเพลงมานะครับหลายๆคนอาจจะไม่เคยฟังนะครับก็ต้องมานี่นะฮะมีโอกาสที่ได้ร้องให้หลายๆคนได้ฟังกันครับผมแล้วก็อัลบั้มเต็มนะครับมีนาคม
ค่ะ เมื่อไหร่ เร็วๆนี้
เดือนหน้านะครับได้ฟังกันแน่นอนครับผม
ค่ะ ก็ติดตามกันได้นะคะแล้วก็นิดนึงวันนี้มาในส่วนของ
ใช่แล้ว
LG แล้วตัวพี่รุจเองก็เป็นพรีเซนเตอร์ของ
ครับ
LG ด้วยเพราะฉะนั้นถ้าเกิดถามว่าให้เปรียบเทียบอวัยวะส่วนใดส่วนหนึ่งในร่างกายของพี่รุจกับโทรศัพท์
ครับ
LG จะใช้เปรียบเป็นส่วนไหน
เอาอะไรดีฮะ เอาอะไรดีไหม คาง ปาก
ปาก
ทำไมต้องเป็นปากครับ อะไรนะเพราะว่าถ้าไม่มีปากก็ไม่รู้จะใช้โทรศัพท์ทำไม ก็พูดไม่ได้ไม่ใช่
อ่ะ
ถ้าให้ผมเลือกนะครับ
ค่ะ
ผมว่าน่าจะเป็นจมูก
ทำไมถึงเป็นจมูก
คืออย่างแรกเลยเนี่ย ด้วยความที่เราเป็นคนที่ ใช้โทรศัพท์มือถือมานานนะครับแล้วก็ต้องบอกว่า
ค่ะ
เดี๋ยวนี้เนี่ยโทรศัพท์มันเหมือนเป็นแบบ มันเหมือนเป็นลมหายใจของเราแล้วถูกไหม
โอ้โห
ถูกไหมครับ ถูกไหมใครบอกว่าไม่ถูกบ้างยกมือขึ้น แน่ จริงๆนะเพราะว่าในปัจจุบันนี้นะบอกว่า
ค่ะ
ปัจจัยที่5ของเราก็คือโทรศัพท์มือถือนะครับ
คือการติดต่อสื่อสาร
ผมเชื่อว่าหลายๆคนเนี่ยทุกคนต้องมีโทรศัพท์มือถือแน่นอนนะครับต้องพกอยู่ในตัวแน่นอนเพราะฉะนั้นเนี่ยไม่แปลกใจนะถ้ามันจะเป็นเหมือนกับจมูกที่ใช้หายใจของเราถูกไหม
ค่ะ เปรียบเสมือนว่าเราขาดลมหายใจไม่ได้โอ
ถูก และมันก็เข้าสู่เพลง้รักเธอทุกลมหายใจด้วยเหมือนกัน ขายของไว้ในตัวครับ
เข้ามาดีเข้ามาดีโอ้โห
ใช่ใช่เพราะฉะนั้นก็อย่างที่บอกครับว่าโทรศัพท์มือถือนอกจากจะเป็นทุกลมหายใจของเราแล้วนะครับก็
ค่ะ
ใครยังไม่มีนะครับหรือว่าอยากจะมีเครื่องที่5ที่6เอาไว้คุยกับกิ๊กนะครับก็
แหมน่ารักมากนอกจากพูดดีแล้วยังขายของให้ด้วยนะ
LG แล้วกัน ครับผม
อ่ะวันนี้เราก็ต้องขอขอบคุณผู้ใหญ่ของ LG ที่ให้เรามาใกล้ชิดแบบนี้นะคะแล้วก็เดี๋ยวขอเชิญนิดนึงเมื่อกี้ที่ได้บอกไว้ก่อนที่พี่รุจจะร้องเพลงว่าใครที่ซื้อ
ได้เลยครับ
Optimus One 10 ท่านจะมีสิทธิ์ถ่ายรูปกับพี่รุจแบบ Exclusive แบบตัวถึงตัว
นี่ ผมดูชื่อรุ่นแล้วผมนึกว่าไปดู Transformer มาแต่ว่า เรามีสิทธิพิเศษที่บอกนะครับว่าสามารถที่จะได้ถ่ายรูปกันนะครับแล้วก็มาใกล้ชิดกัน
ใช่ค่ะ ถูกต้องค่ะให้ไปรายงานตัวเลยนะคะ10
นะครับ
ท่านด้านข้างเวทีของเราเราจะมีเจ้าหน้าที่รองรับอยู่แล้วเดี๋ยวก็ไปถ่ายรูปกับพี่รุจกันแบบตัวต่อตัวเนาะ
ครับผม ใช่แล้ว
นะคะตอนนี้เดี๋ยวให้พี่รุจทิ้งท้ายนิดนึงฝากอะไรกับแฟนคลับรวมถึงลูกค้าของ
ครับผม อาจารย์
LG ด้วยค่ะ
ครับผมนะครับก็ต้องฝากไว้นะครับเพราะว่าเราได้มีโอกาสร่วมงานกับ LG มานี่ก็จะครบ1ปีแล้ว
ค่ะ
นะครับเพราะว่าจำได้ว่าวันวาเลนไทน์ปีที่แล้วนะครับ14 กุมภาพันธ์ปีที่แล้วนะครับรุจเนี่ยยัง ยังไปถ่ายรูปอยู่เลย คือไปถ่ายโปสเตอร์นะครับที่
อ่า ค่ะ
จำได้ไหม ที่ยืนอย่างเงี้ยแล้วก็ยิ้มแป้นๆอยู่นะครับ อันนั้นถ่ายวันที่ 14 กุมภาพันธ์ปีที่แล้ว
ค่ะจะครบปีแล้วพอดี
นะครับ จะครบปีแล้วนะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยก็ฝากเอาไว้แล้วกันนะครับ เพราะว่า จากที่เราได้มีโอกาสร่วมงานกับ LG มาตลอดนะครับ เราจะเห็นว่า เทคโนโลยีที่มันมีการเขาเรียกว่ามีการพัฒนามากขึ้นนะครับ ในปัจจุบันเนี่ยมันมีทุกค่ายทุกค่ายทุกบริษัทสามารถที่จะทำได้
ค่ะ
นะครับ แต่บริษัทที่จะสามารถนำเอาการรักษาสิ่งแวดล้อม
อืม
เขาเรียกว่าการเขาเรียกว่าอะไรอ่ะเขาเรียกว่าการรับผิดชอบต่อสังคมนะครับ
ค่ะ
สิ่งเหล่านี้เนี่ยผมว่า LG นี่เป็นเลิศนะครับ แล้วก็ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของ ผลิตภัณฑ์นะครับ หรือว่าจะเป็นบรรจุภัณฑ์
ค่ะ
ทุกสิ่งทุกอย่างที่ทำมาเพื่อธรรมชาติทั้งนั้นเลยนะครับคือสิ่งเหล่านี้มันต้องมองให้ไกลนะครับ
เยี่ยมมาก
แล้วเราจะรู้ว่าการที่สินค้าหรือว่าบริษัทหรือว่ายี่ห้อใดยี่ห้อหนึ่งนะครับทำอะไรแบบนี้เนี่ยมันต้องมีความรับผิดชอบสูงมากนะครับ เพราะว่านอกจากกำไรจะลดลงแล้วนะครับ เรายังต้องรับผิดชอบต่อสังคมเพิ่มขึ้นด้วยนะครับยังไงก็ฝากไว้ด้วยแล้วกันนะครับกับ ขอให้ร่ำรวยนะจ๊ะ
ขอเสียงปรบมือให้กับพี่รุจและ LG ด้วยค่ะ
มากครับ
เอาละค่ะวันนี้เดี๋ยวขอส่งท้ายก็เป็นขอเสียงกรี๊ดให้พี่รุจดังๆแล้วกันเนาะ
มากครับ
ขอบคุณมากขอบคุณพี่รุจเดอะสตาร์ด้วยค่ะเอาละค่ะสุดท้ายแล้วเราก็ต้องขอขอบคุณผู้ใหญ่ทาง LG ด้วยนะคะที่วันนี้ให้เราเหล่าแฟนคลับรวมถึงลูกค้าของ LG ได้มาใกล้